เขาหนังวัวครับ หนังวัวหนังควายบัวเพิ่นเอามาฝากครับผมเดี๋ยวจะมื้อจะแกง แกง ขี้เหล็กใส่หนังวัว ครับผมสวัสดีครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดข้าวกินรอบบ่ายครับแกง ขี้เหล็กใส่ หนังครับผมนะไปเบิ่งนะครับว่ามันเป็นแบบใดครับผม ไปครับผมไม่มียานางเขาเบียร์แล้วก็เขาเบียร์หมายความว่าเขามาเดี๋ยวเขาแซ่ไว้มาตำตำๆนะครับแล้วก็มาละลายลงในอัน น้ำยานางเออมันจะมีพริกที่ตำไว้เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตะไคร้เนาะ ข่า อ่าลงไปนะครับใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กครับผมเอามาแต่บ้านครับผมเนี่ย ต้มมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ครับเอามาแต่บ้าน หลายเติบนะครับเนี่ย เออก็ก็มี หอมแดงนะครับทุบๆแบนๆนะครับผม รอบายจะมาจัดเป็นรอบายจะมาจัดเป็น แกงขี้เหล็กครับผม แกงขี้เหล็กใส่หนัง นะครับนี่เขาจะมีแบบนี้อันที่เผาเตรียมไว้แล้วหวานเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เพราะว่าเขาต้มเรียบร้อยนะเปื่อยนะครับผม อ่าปรุงเลยครับผม จัดไปของแซ่บของนัว ครับผมของแซ่บของนัวลงไป เดี๋ยวอะไรขีดแซ่บจัดครับผมผมว่าเมนูนี่สุดยอดนะครับ เกลือกะทิ ยากเนี่ยต้มใบขี้เหล็กให้จากขมๆมันเป็นจืดๆเนาะ ต่อด้วย น้ำปลาร้านะครับจากทางร้านนะครับผมแซ่บนัวนะครับ นี่ น้ำปลาลงไป ตามด้วยลูกโดด นี่ลูกโดดลงไป วานไป เนื้อได้กินแซ่บครับผมห่อนๆสด โกกๆ ของแซ่บ เมนูหลอบใบ อ่าลงไป หนัง ที่เขาต้มเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว สุดเท่านั้นแหละครับผม แล้วก็ยังมีผัก ใส่ตามคนอีกนะครับให้มันเดือดๆร้อนๆก่อนนะครับเนาะผมเขาจะมี บาใส่อยู่บ่
ผักค่ะนั่งกินเมียงไห้
อ่ามีใส่ผักขานะครับอ่าอันนี้ ผักตามใจชอบนะครับตามใจฉันนะครับผักเออใส่ลงไปต้นหอมนะครับผักบัวครับผมต้นหอมนี่ลงไปครับผม อ่าแล้วก็ใบ แมงลักครับผมผักอีตูเนาะ เออเฮ็ดกินรอบบ่ายเช่นเดิมนะครับผม เมนูก็มีหลากหลายนะครับคุณ อ่า ครับผมแซ่บๆน้ำกันนะครับผมรอบบ่าย นี่ สุดจัด ลาบยโสบ่อครับผม นี่ ของแท้แซ่บๆสุดเท่านั้นตัวเนี่ยเมนูรอบบ่าย นะครับ บ่ยากครับผม แซ่บสุดเท่านั้น
แซ่บ
นี่
หนังบักใหญ่ๆ
นั่นนั่นนั่น เออหนังหนังม้วนหนังควายเหรอวะ ครับผม ของแท้ของแท้ครับผม ของแท้แซ่บแท้หวะเนาะ อืม สุดยอดสุดยอด ไปครับผมหิวไปหิวแล้วไปกินข้าวปะ ครับ หิวแล้วหิวแล้วไปกินข้าวครับผม นี่ แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์